เผยราคา Nothing Phone 2A คาดมีราคาเริ่มที่ 13,600 บาท เตรียมเปิดตัว 5 มีนาคมนี้ ก่อนหน้านี้ทาง Nothing ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Nothing Phone 2A จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 5 มีนาคมนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีราคาฝั่งยุโรป 2 รุ่นความจุ เผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเว็บไซต์ Dealrap จากฝรั่งเศส
มีราคาอยู่ที่
ได้เผยราคารุ่นที่ว่านี้
349 ยูโรหรือประมาณ
ในรุ่นความจุ แรม8กิก
13,600 บาท
รอม 256 กิก
และรุ่นแรม
12 กิกรอม256กิกมีราคาอยู่ที่ 399 ยูโร หรือประมาณ 15,600 บาทครับ โดยราคาที่ว่านี้ยังไม่ได้มีการยืนยันนะครับ ซึ่งต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่า ราคานี้จะตรงหรือไม่นะครับ และที่ไทยจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนสเปคคร่าวๆของ Nothing Phone 2A คาดว่าจะใช้ชิป MediaTek Dimensity 7200 มีหน้าจอขนาด 6.7 นิ้ว ให้กล้องหลัง 2 ตัว คมชัดสูงสุด 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด32 ล้านพิกเซลครับ